แพทค่ะตอนนี้เรียนเป็นไงบ้าง
ตอนนี้เรียนเป็นไงบ้างก็อยู่ปี2เทอม2แล้วค่ะ ก็กำลังจะเข้าช่วงสอบปลายภาคค่ะ
กังวลแค่ไหนคะเห็นว่าซ้อนกันคิวละครเหมือนกัน เหมือนละครกับการสอบ
อ๋อคิวละครกับตารางเรียนไม่ชนกันค่ะ คือส่วนมากถ้าถ่ายก็ไปถ่ายหลังเลิกเรียนก็เลยโอเคค่ะ
เรียนยากแค่ไหนคะตอนนี้
เรียนยากแค่ไหน เป็นบางวิชานะ บางวิชายากก็โคตรยากค่ะ แล้วบางวิชาที่ง่ายก็สบาย
เรื่องเกรดเฉลี่ยนี้เราคาดหวังไหมว่ามันจะแบบ
คาดหวังไหมก็ไม่คาดหวังนะคะ ขอแค่ให้แบบ ก็ไม่ตกเยอะละกันค่ะ
แต่ตอนนี้ก็โอเคใช่ไหมคะบริหารได้
ตอนนี้โอเคค่ะ ตอนนี้โชคดีที่แบบตารางงานกับตารางเรียนไม่ชนกันได้
อย่างต่อไปปี3เราต้องจัดบริหารคิวอะไรอีกไหมคะ
ก็ต้องดูอีกทีค่ะว่ามีละครเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าเราจะเรียนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูอีกที
กลัวจบช้ากว่าเพื่อนไหมคะ
กลัวไหมกลัวนะคะ แต่เราพยายามเรียนให้เต็มให้เต็มอ่ะจะได้จบพร้อมเพื่อนค่ะ
ตอนนี้เราแบ่งเวลายังไงบ้างนะคะ ไปเรียนกี่วันอะไรยังไง
ตอนนี้ก็เรียนจันทร์อังคารพุธศุกร์ค่ะ แล้วก็พฤหัสเสาร์อาทิตย์ถ่ายละคร แล้วก็วันศุกร์หลังเลิกเรียนก็มีถ่ายบ้างค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรเนาะไม่ได้กระทบอะไร
ไม่มีปัญหาค่ะ โชคดีมาก
เกรดเทอมล่าสุดออกหรือยังคะ
อะไรนะคะ
เกรดเทอมล่าสุดออกหรือยัง
ยังไม่ออกตัวหนึ่งค่ะ ก็เลยยังไม่ได้เกรดเฉลี่ยค่ะ
อันที่เอาออกมานี่โอเคไหมคะ
โอเคนะ โอเคอยู่
ฟรีหมดเลยปะคะ
โนค่ะ ไม่สี่หมด ไม่สี่ไม่สี่
แพทริเซียเหมือนตอนนี้เราก็ได้ร่วมงานกับพระเอกตัวท็อปๆของช่องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ถือว่าเป็นเกียรติมากค่ะที่ทางช่องให้โอกาสหนูร่วมงานกับพี่ๆที่เขาแบบเก่งแล้วเขามีฝีมือจริง ๆ ก็โชคดีค่ะ แล้วก็หวังว่ามันก็จะทำให้เราพัฒนาด้วย อะไรนะคะ
กดดันไหมคะ
กดดันไหมครับก็ไม่นะคะ หนูพยายาม ใช้เป็นให้มันเป็นแรงผลักดันให้เราแบบเราต้องขยันทำการบ้านให้ดีขึ้นค่ะ
ไอ้ที่มากับแม่ด้วยเมื่อกี้ใครอะน้องพาน้องชายไปด้วยเหรอครับ
พาน้องชายมาด้วยค่ะ น้องชายอยากมาดูบอล
คุณบอกหน้าตาดีเชียวจะชวนเข้าวงการ
เข้าวงการไหมแล้วแต่นาง ไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่า
เรามีแววอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีแววเลยค่ะ คือ มีคนแบบเรียกไป cast งานอะไรอย่างนี้แต่น้องก็ยังไม่ชอบ
เคยลองถามไหมคะว่าเขาชอบเกี่ยวกับ
ถามค่ะถาม แล้วก็น้องก็บอกว่ายังไม่เอาไม่ชอบ แต่ถ้าโตขึ้นอาจจะชอบก็ได้
โอเคนะ แม่ป่ะ
พี่แพ้ครับแต่มันยังมีกระแสจับเปรียบเทียบกับญาญ่าอยู่เพราะว่าอย่างละครปีนี้เราก็คาแรคเตอร์คล้ายๆกับที่ญาญ่าเคยเล่นมาแล้วอะไรแบบนี้
อ๋อแต่จริงๆแต่หนูก็ว่าไม่ค่อยมีแล้วนะคือถือว่าตอนนี้ทุกอย่างก็ happy ทุกคนทำงานแล้วไม่ค่อย มีอะไรอะค่ะ
อย่างน้องแพทกังวลกระแสอย่างนี้ไหม
หนูว่าทุกคนก็ต้องกังวลกระแสที่ไม่ดีอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันก็จะทำให้เราดูไม่ดีแต่เราเองก็ เราก็อยู่ของเราอะค่ะเราก็ทำงานของเราไปอย่าง
แล้วเรากลัวคนอื่นเข้าใจผิดไหมว่าหนูจะไปแข่งกับพี่ยาย่าหรืออะไร
ไม่หรอกค่ะเพราะว่าหนูก็เชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจว่า เราก็ทำงานอยู่จุดนี้ของเราเนาะเราก็ทำได้เท่าที่เราทำ
อย่างวันนี้เจอพี่ยาย่าบ้างไหมคะ
ยังไม่เจอเลยค่ะโอ้โฮวันนี้คนเยอะมาก
คนเยอะมากแต่ถ้าเจอจริงๆความสัมพันธ์เราก็ยัง
ก็เจอใครก็ทักทายปกติ
งั้นแสดงว่าเราก็เช็คกระแสเหมือนกันใช่ไหมครับว่าคนพูดถึงเรายังไงบ้าง
ก็ปกติมันไม่ต้องเช็กค่ะมันก็จะรู้อะแบบคนรอบข้างเราก็จะมาพูดแต่ก็ไม่มีนะคะ
แล้วน้องแพทมีวิธีการจัดการกับข่าวอย่างนี้ยังไงคะ
จัดการกับข่าวที่เสียหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็
ใช่
พยายามปล่อยวางพยายามไม่คิดมากค่ะ
ครอบครัวหรือคนรอบข้างให้กำลังใจเยอะไหมคะ
ค่ะก็ส่วนมากทุกคนก็บอกว่าไม่ต้องไปคิดมากเราก็ทำงานของเราให้ดีที่สุดแล้วกัน
ก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรกับใครแน่นอนเนาะ
ยืนยันค่ะทุกอย่างโอเค
เอ๋